สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอน วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครสายสนับสนุน ผู้ที่มีความสามารถในการลดการฟื้นฟู แถมยังมี skill ulti แบบโจมตีหมู่ และ passive สะท้อนอีกต่างหาก มาดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ควันพันแมนแล้วก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีเนี่ยครับแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม yggdra Chronicle นี้ครับหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครสายสะท้อน แล้วก็ลดการฟื้นฟูอย่างเจ้าซิลเวียเนี่ยตอนนี้ผมปั้นสี่ดาวมาเรียบร้อยเนี่ยมาดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยเนี่ยครับประมาณแปดหมื่นก็จะหนึ่งล้านแล้วเนี่ยแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนยี่สิบบาท สามสิบห้าบาท ห้าสิบบาทเพื่อใครกดภาคคอนเทนต์ freefire Roblox One Punch Man yggdra Chronicle แล้วเกมอื่นๆอีกมากมายเนี่ยสามารถสมัครกันมาได้เลยนะส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกเนี่ยสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay เนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็ใส่คูปอง morming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเนี่ยขอบคุณครับมาครับก่อนหนึ่งก็ต้องมาดูในส่วนของซิลเวียของเราก่อนเนี่ยซิลเวียอยู่นี่อ่าสี่ดาวแล้วชุดเขาเท่ขึ้นจัดเลยนะผมยังชอบเลยนะเออดาบคู่ด้วยนะครับปุ๊บอ่ะตอนนี้มันขั้นแปดแล้วเนี่ยก็คู่หูเหมือนเดิมนะมีตัวไหนก็ใส่ใส่ไปก่อนนะครับ <laughs> เอาดูในส่วนของ skill กันบ้างเนี่ย Dual Sword เนี่ย Dual Sword ก็คือสร้างความเสียหายกายภาพเนี่ยกับศัตรูด้านหน้านะแล้วก็เอฟเฟกต์ฟื้นฟูนะครับลดอัตราการฟื้นฟูของฝั่งตรงข้าม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะครับแล้วก็ Earthquake เนี่ยก็คือแผ่นดินไหวนั่นเองนะคือสร้างความเสียหายกับเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ลดการฟื้นฟูเนี่ยเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะ skill หนึ่งหรือว่า skill ulti เนี่ยคือลดฟื้นฟูทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ Rune Blessing เนี่ยคือ ให้พันธมิตรทั้งหมดเห็นมาใช้ได้กับพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยสะท้อนความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด เนี่ยสาม turn นะเออแล้วก็ล้าง debuff ฝั่งตรงข้ามด้วยนะเออสองอย่างเนี่ยนี่คือความโกงเนี่ยของซิเวียเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปหา test กันเนี่ยว่ามันจะโหดขนาดไหนนะพอเป็นสี่ดาวแล้วผมชอบนะผมผมชอบทุกตัวเลยคือทุกตัวเนี่ยเวลาสามดาวเนี่ยมันยังเป็นปกติอยู่นะแต่พอสี่ดาวเนี่ยคือเท่ขึ้นจัดเลยนะเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเฮเลนาเนี่ยสี่ดาวก็เท่เนี่ยเป็นดากอนิก้าสี่ดาวผมก็ทำแล้วนะแต่ว่าผมยังไม่ได้รีวิวแค่นั้นเองนะเห็นไหมเท่ทุกตัวนะครับเท่กว่าสามดาวเยอะเท่จัดเลยแล้วก็ไอ้นี่อีกเดี๋ยวเอาให้ดู ซันเดียก็เท่เนี่ยเอวาก็เท่ครับตอนแรกสามดาวไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะแต่พอสี่ดาวปุ๊บอาวุธเป็นเนี่ยเป็นเหมือนกับคุณในคุณในแบบคุณในพิษอะเท่ขึ้นเยอะเลยนะเท่มากๆนะอ่ะเดี๋ยวพาไปหา test กันแนวว่ามันโหดขนาดไหนนะพาไปหากับบอสเนี่ยบอสฮาโลวีนเนี่ยปึ๊บเพราะว่าบอสฮาโลวีนมันฮิลได้นะผมจำไม่ผิดอะมาดูว่าลดฟื้นฟูแล้วก็สะท้อนจริงมากเออดูลาฮานมาปึ๊บโอเคกดดูลาฮานแล้วก็ดูลาฮานห้าเนี่ยครับมาปึ๊บแล้วก็เลือกทีมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามารุรุออกกัน เดี๋ยวนะมันเป็นสายไอ้นี่สายสนับสนุนมันจะยืนตรงนี้ได้ไหมล่ะเดี๋ยว test กันเดี๋ยว test กัน ไม่ได้มันอย่างนี้แต่เอาจริงยืนตรงนี้ก็ได้ไม่มีปัญหามา มันจะไปแบบนี้นี่ครับ ก็จะมีอ่ะไปแบบนี้เลย เฮ้ยไม่ว่ะ เพราะว่าสองตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วซันเดียผมก็รีวิวไปแล้วเจ้าตัวนี้ผมก็รีวิวไปแล้วผมเอาเป็นตัวไหนดีล่ะ อืม จริงๆแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องเรื่องมากมามาแบบนี้เลย ปึ๊บโอเคตอนนี้รอรอหลอดมันเต็มสักครู่นะครับสักครู่สักครู่โอเคมาแต่ผมชอบตัวนี้เหมือนกันนะเพราะมันเป็นหมัดใหญ่นะจริงๆผมชอบเล่นเกมไหนผมชอบเล่นตัวละครหมัดเหมือนกันนะมันเท่เออมันเท่ยิ่งแบบเลเวลสูงๆหมัดมันก็เท่ขึ้นเนี่ยโอเคผมเอาไปคูณสองเนี่ยก็ ปึ๊บ โจมตีปกติก่อนนะ ปึ๊บโบะเข้าไปนี่ฟาดไปไงฟาดดาบไปหนึ่งทีเนี่ยแล้วก็ ulti อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้เป็น skill ulti นะฟึบมาเห็นนะปึ๊บนี่เอาดาบประกบกันนี่ครับเขาเอาดาบประกบกันนะเห็นปะ อ่าแล้วก็มีสะท้อนแล้วก็เป็น debuff เห็นปะเมื่อกี้นะเอาดาบประกบกันสะท้อนแล้วก็ debuff เนี่ยครับเดี๋ยวผมลองฟาดโบเข้าไปหนึ่งทีก่อนอ่ะจากอิการเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาแบบ ไม่เอาแบบให้ซิลเวียเราได้ออกอย่างเดียวเออให้ซิลเวียเราได้ออกอย่างเดียวเนี่ยครับจะไม่ต้อง skill มากนะเดี๋ยวมอนมันตายเออแล้วมอนก็ฟาดกลับมานะปุ๊บแล้วก็มอนอ่ะบอสเนี่ยครับบอส skill มาหาเราเนี่ยครับดูนะเห็นว่าโดนสะท้อนไปนะเห็นไหมเห็น damage ที่มันขึ้นบนหัวบอสปะผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบโดนสะท้อน damage นะเห็นปะ เห็นปะเด้งไม่หยุดเลยนะดูดิบุบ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 เลยนะโอเคตีธรรมดาไปหนึ่งทีนะบุกเข้าไปนะเป็นดาบคู่เข้าไปไล่ฟันสองทีเนี่ยสอง step นะแล้วก็ skill ulti เนี่ยบุกฟาดเข้าไปนะเห็นปะฟาดเข้าไปหนึ่งทีนะเดี๋ยวมาบึ้มหัวอีกก้าอีกหนึ่งทีบุกเข้าไปเนี่ยโอเคได้อีกหนึ่งทีก็ไปอีกหนึ่งทีไปปึ๊บสับเข้าไปนะบุ้งโอ้โหแรงจัดหมื่นสี่เนี่ยแล้วก็ buff สถานะกันไปเนี่ยโอเคแล้วก็ปึ๊บนี่นี่อะ เดี๋ยวดูนะพอมอนฟาดเรารอบนี้มันจะมีเลือดเด้งขึ้นหัวอีกหรือเปล่านะปึ๊บโอเคอ่ะเขาเพิ่มป้องกันเวทนะจากบอสนะแต่บอสมีฟื้นฟูนะแต่เราอ่ะเห็นไหมมันฟื้นฟูได้จริงเพราะว่าเราลดฟื้นฟูแค่หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็เลย มันก็เลยยังฮิวได้อยู่เนี่ยแต่ว่าทุก skill ของเราเนี่ยลดฟื้นฟูทุกอันเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรา buff สะท้อนอีกหนึ่งทีนะฟึบนี่โบเข้ามา บับนี่สะท้อนแล้วก็ยกเลิก debuff ด้วย ฟึบมาแต่ว่าเหมือนจะไม่เด้งหัวเหมือนเด้งหัวเมื่อกี้จะเป็นของซันเดียมากกว่านะผมคิดว่านะน่าจะใช่นะอาจจะติดพิษติดไฟนี่ครับ ทุบเข้ามาหนึ่งที ปึ๊บโอเคไป skill เนี่ยบากเข้าไปนะอ่ะปล่อยโปริงระเบิดเนี่ยแล้วก็โดนเผาไหม้ไปนะแล้วก็ฟื้นฟูเลือดให้กับฝั่งของเราเนี่ยฟึบมาเทิงของศัตรูเนี่ยบอลก็ฟาดกลับมาหนึ่งทีเนี่ยเห็นไหมแต่เลือดมันหายนะเพราะว่ามันโดนสะท้อนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเลือดมันหายเนี่ยเพราะโดนสะท้อนแล้วก็ตายไปเลยนะเห็นไหมแต่เลือดยังเด้งอยู่นะเพราะว่าเขาโดนสะท้อนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลดฟื้นฟูอีกหนึ่งทีปึ๊บแล้วก็ skill ulti ไป ปึ๊บโอเค ลดฟื้นฟูไปหนึ่งทีแล้วก็ skill ไปมอบพิษให้กับบอสปุ้มหูแรงจัดแรงจัดทีเดียวโอ้โหเอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องจ้าไม่ทำได้น่ะของจริงผมบอกแล้วใครมีก็สามารถแบบปั้นได้นะจริงนะผมว่าดีนะเป็นตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันเออเอาไปเล่น พี วี พี ก็ได้เอาไปเล่น พี วี พี เอาไปแบบตีลงดงลงด่านได้นะเพราะว่าด่านหลังๆเนี่ยที่ผมเจอมานะไม่ว่าจะด่านง่ายหรือด่านยากนะ มันมอนมันฟื้นฟูได้เว้ย <laughs> มอนมันฟื้นฟูได้นะอย่างเช่นพวกด่านหลังๆเนี่ยแล้วก็พวกหอคอยเนี่ยหรือว่าไปตีบงตีบอสเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวนะที่มีประโยชน์เนี่ยสำหรับเจ้าซิเวียเนี่ยถ้าใครมีหรือใครเปิดออกเนี่ยก็ควรทำสี่ดาวนะจริงห้าดาวไปเลยห้าดาวมันก็จะได้แบบพวกทำทำดาวม่วงด้วยแล้วก็มารีพวกออฟพวกเอฟเอฟเฟกด้วยเออเดี๋ยวผมขออนุญาตกดอันนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันนาน ผมขออนุญาตผ่านนี้ก่อนปึ๊บบอสปรากฏตัวปึ๊บแล้วก็ฟ้าเคลียร์ไป บุบเข้าไปหนึ่งทีโอเค ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็เอาทีมมาลงใหม่มันจะเป็นเหมือนกันการปล่อยบอทเหมือนการปล่อยบอทนะอันนี้นะก็คือต้องเอาทีมไปลงนะพอถึงเวลาปุ๊บเราได้ตีบอสแล้วเราก็ได้ของเนี่ยเราก็สามารถแลกร้านค้าได้นะในร้านค้าก็มีของให้แลกมากมายนะดูเห็นปะจะเป็นเศษบอสเนี่ยแล้วก็เป็นเศษเนี่ยอันนี้คือเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้เหมือนกันนะไอ้พวก elemental เนี่ย คือคือมันต้องใช้เนี่ยเอาไว้ปลดขั้นพวกคู่หูของเราเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเนี่ยผมก็ได้ทำการรีวิวซิเวียแนวสี่ดาวให้คนได้รับชมแล้วถามว่าดีไหมสำหรับผมก็ดีนะเพราะมันสะท้อนได้ลดการฟื้นฟูได้แล้วก็ ulti หมู่ด้วยนะคือว่าดีจัดนะแล้วว่าตีปกติก็ลดการฟื้นฟูได้เหมือนกันเนี่ยถึงเราไม่ได้ออก ulti ก็สามารถลดการฟื้นฟูได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเนี่ยอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยเนี่ยค่าแปดหมื่นก็จะหนึ่งล้านแล้วนี่ครับแล้วก็ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay เนี่ยเลื่อนลงมาล่างสุดเนี่ยมันจะมีช่องกรอกคูปองอยู่แล้วก็กรอกคูปอง morming เนี่ยคุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเนี่ยส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม